ครับวันนี้กินข้าวกันริมคลองที่เดิมนะครับนี่ บรรยากาศดีเหมือนเดิมเลยวันนี้นะครับ วันนี้เราไม่ยกยอนะครับเพราะวันนี้มันวันพระนะฮะวันนี้เรางดวันนะครับ ต้องครับ นี่ครับเมนูวันนี้ครับ นี่แกงคั่วหมูนะครับเนี่ย แล้วก็ไข่ลูกเขย ไข่ลูกเขยแล้วก็มีเมี่ยงคำด้วยนะฮะ นี่ขนมหวาน นี่เรามีครบมาเลยครับ เดี๋ยวเราแกะกันนะฮะ ข้าว โอเค นี่ฮะ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ขนมจมเลย
ขนมจมเลยเหรอ
เยียบ
เออ ดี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  ดีนะฮะวันนี้เรามากินข้าวกันครับ แบ่งแบ่งกันไปครับข้าวครับโอเค นี่นะฮะ เดี๋ยวกินกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเก็บใส่ถัง
ครับแกงคั่ว คั่วหมู
อันนี้ผัด
อืม เยี่ยม โอ้ยอ้อมคืออะไรครับ
เกี๊ยว
เกี๊ยวหรือไอ้ไก่ทอด
เกี๊ยวกับไก่ทอดแล้วก็ข้าว
อืมโอเค
นี่ก็ไม่เจอเลยนะ
เป็นไงบ้างลองชิมไหม
อร่อย
ขนมจีบอ่ะอร่อยไหม
อร่อย
โหจุ่มไปเยอะเลยซอส เยี่ยมไหม
อร่อย